ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้วันนี้เราได้มาพบกับคุณพีระพงศ์จรูญเอกนะคะ ผู้บริหารของบริษัท Origin Property นะคะ ถือว่าเป็น น้องใหม่อสังหาริมทรัพย์นะคะ แต่ว่าก็ถือว่าเก่าในวงการแล้วนะคะเรามามารู้จักคุณพีระพงศ์กัน อีกครั้งนะคะ ว่าที่มาที่ไปของการเข้ามารุกธุรกิจอสังหาเป็นยังไงนะคะ คุณพีระพงศ์คะอยากให้คุณพีระพงศ์พูดถึงที่มาที่ไปของการเข้ามารุกธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ใน ที่ผ่านมาค่ะว่าก่อนหน้านี้เราทำอะไรแล้วคิดยังไง
ครับ
อสังหาริมทรัพย์นะคะ
ครับ ครับ ก็ขอบคุณคุณหน่อยนะครับ แล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ตัวเช่นเองเนี่ย
ค่ะ
ผมทำ
ค่ะ
ธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ของเราเนี่ย จะเป็น service apartment นะครับที่ทำมาตั้งแต่ประมาณปี
อืม
สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับ
อืม
แล้วก็ช่วงประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับหรือว่าประมาณ
อือฮึ
สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะค่ะ
ได้เราได้เห็นเล็งเห็นศักยภาพของ
ค่ะ
พื้นที่ส่วนต่อขยายของรถไฟฟ้าสายต่างๆนะครับที่มีอัตราการเจริญเติบโตค่อนข้างสูงนะครับ
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็หันมาจับตัวธุรกิจคอนโดมิเนียมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยเราเปิดไปแล้วในย่านแบริ่งนะครับจะเป็นบีทีเอส
อือฮึ
ส่วนต่อขยายสายสุขุมวิทเนี่ยนะครับ
อือฮึอือฮึ
เปิดมาแล้วสามโครงการนะครับ
อือฮึ
ชื่อ Sense of London นะครับมันเนี่ย ก็ก่อสร้างแล้วเสร็จแล้วก็ส่งมอบเรียบร้อยแล้วนะครับ
อือฮึค่ะ
แล้วก็จะเป็นตัวคอนโดชื่อ Kensington Condominium นะครับ
ค่ะ
เปิดขายในปี ห้าสี่ นะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ก็โซนเอาแล้วนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างก่อสร้างรวมไปถึงตัวโปรเจกต์ที่สามนะครับชื่อ
ค่ะ ค่ะ
Notting Hill นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็อยู่ตรงซอยแบริ่งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ตัว Notting Hill เองเนี่ยเพิ่งเปิดตอนมกราปีนี้นี่เองนะครับปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ค่ะ
ปัจจุบัน presale ก็โซนเอาแล้วนะครับ
ปิดขายแล้ว
ใช่ครับ
เอ๊ะ
แล้วก็อยู่ระหว่างการก่อสร้าง
ทั้งสามโครงการนี้เปิดปีเดียวกันเลยไหมคะแล้วเอ้ยไม่เปิด
มีมีห้าสามนะครับแล้วก็ห้าสี่
ค่ะ อ๋อเปิดปีละโครงการ
แล้วก็ห้าห้าใช่ครับ
เอ๊ะทั้งสามโครงการเนี่ยจนมาโปรเจกต์ที่สี่อ่ะ
ครับ ครับ
รู้สึกว่าแต่ละชื่อนี่มันเกี่ยวเนื่องกับลอนดอนทั้งหมดเลยนะคะมันทำไมถึงตั้งชื่อเกี่ยวกับอังกฤษทั้งหมดเลยอะคะ
<laughs> ใช่ครับ ครับ ครับ ก็จริงๆสถาปัตยกรรมนะครับความสวยงามของ
ค่ะ ค่ะ
เสน่ห์ของลอนดอนเนี่ยถ้าเกิดหลายๆท่านเคยไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ก็จะประทับใจนะครับโดยเฉพาะ
อือฮึ
ย่านที่เป็นย่านคลาสสิกอย่างย่าน Notting Hill ย่าน KnightsBridge หรือว่าย่านตัวเคนซิงตันเองก็ตามนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
การการถ่ายทอดเรื่องราวของเราเนี่ยแล้วก็ใช้ตัวสถาปัตยกรรมการดีไซน์นะครับที่เราประยุกต์มาจากทาง
ค่ะ
มหานครลอนดอน
อือฮึ
เราเอามาผสมผสานกับตัวการออกแบบของเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็แล้วก็ใช้ชื่อของย่านสำคัญต่างๆในลอนดอนนี่ถ่ายทอดเรื่องราวนะครับ
อืม
จนมาจนถึงปัจจุบันนะครับก็อีกหนึ่งโครงการก็ยังเป็น
ค่ะ
ย่านที่ ย่าน KnightsBridge นะครับในมหานครลอนดอนเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
ถ้าเทียบกับ ที่เมืองไทยเองเนี่ยก็คงเป็นเหมือนย่าน
ค่ะ
สยามสแควร์นะครับที่มีห้างอย่างตัว
ค่ะ
แฮร์รอดหรือห้างห้างฮาวินิโคลส์นะครับ
อ๋อ
ก็จะคล้ายๆกับห้างมาพารากอนนะครับในในในที่กลางเมืองกรุงเทพนะครับ
ค่ะ อืมรายละเอียดของเอ่อ KnightsBridge นี่เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ตัว KnightsBridge เนี่ยเป็นเป็นความภาคภูมิใจของทางบริษัทเรานะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เรารังสรรค์ผลงานจะเป็นคอนโดมิเนียมแห่งแรกบน บี ที เอส Bearing นะครับที่เป็นอาคารสูงขนาด
ค่ะ
ยี่สิบห้า ชั้นนะครับ
มีกี่อาคารคะ
หนึ่งอาคารนะครับ
กี่พื้นที่เท่าไหร่คะกี่ไร่คะ
พื้นที่ประมาณ หนึ่งไร่ครึ่งนะครับ
ค่ะ
ตัว ตัวอาคาร KnightsBridge นี้เองเนี่ยมีจุดเด่นก็คือเป็นอาคารที่มีจำนวนยูนิตน้อยนะครับเป็น
ค่ะ
low density แต่ว่า เป็นอาคารสูงนะครับ
ค่ะ
จำนวนยูนิตมีทั้งหมดแค่ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ กว่าห้องนะครับ
สองร้อยเจ็ดสิบกว่าห้อง
จากพื้นที่ทั้งหมด ยี่สิบห้า ชั้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ประกอบด้วยส่วนกลางที่ค่อนข้างสมบูรณ์ครบครันนะครับ
กี่ตารางเมตรคะต่อยูนิตเริ่มต้นที่เท่าไหร่
เริ่มต้น ยี่สิบห้า ตารางเมตรนะครับ
อืมแล้วราคาเริ่มต้นนะคะ
ราคาเริ่มต้นประมาณตารางเมตรละ หกหมื่นแปดพัน นะครับ หกหมื่นแปดพัน บาทนะครับ
มูลค่าโครงการเท่าไหร่คะ
มูลค่าโครงการนี่ประมาณแปดร้อยล้านนะครับ
แปดร้อยล้านใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับ
อืมแล้วเอ่อตอนนี้มีโปรโมชั่นโปรโมชั่นอะไรบ้างคะ
โปรโมชั่นของตอนเปิดตัวเนี่ยก็จะแถม
ค่ะ
fully fitted นะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นแอร์ครัว
ค่ะ
ตัว partition อาบน้ำนะครับแล้วก็ตัว
ค่ะ
voucher นะครับของโรงแรม ชื่อดังในทั้งหัวหินและก็พัทยานะครับ
อืมโปรโมชั่นนี้จะเริ่มต้นเอ่อเอ่อโปรโมชั่นนี้จะสิ้นสุดเมื่อไหร่คะ
ราคา ครับ โปรโมชั่นสิ้นสุดประมาณเดือนสิงหาคมนะครับครับก็จะเป็น
อืมก็ยาวเหมือนกัน
ช่วงเวลาที่เราเปิด Open the House
ค่ะ
ก็คือเปิดตัวสำนักงานขายแล้วก็ห้องตัวอย่างให้ ลูกค้าทุกท่านชื่นชมนะครับ
อ๋อค่ะแล้วสุดท้ายนี้เอ่อคุณพงษ์มีอะไรที่จะฝากถึงลูกค้าไหมคะ
ครับ ครับ ก็อย่างวันนี้เราเราแถลงข่าวเปิดตัวโครงการใหม่ที่เป็น
ค่ะ
KnightsBridge นะครับ
ค่ะ
ประกอบกับทางเราจับมือกับพันธมิตรทางธุรกิจของเรานะครับก็จะเป็น
ค่ะ
กลุ่มบริษัทใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับจะเป็นธนาคารกสิกรไทยบริษัท Construction Line นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่มารับ งานก่อสร้างให้เรานะครับ
ค่ะ
เครือซีเมนต์ไทยที่ supply วัสดุก่อสร้าง
ค่ะ
บริษัท สยามไดกินนะครับแอร์ไดกินรวมถึง
ค่ะ
Index Living Mall นะครับแล้วก็
ค่ะ
บริษัท True Corporation ที่มาวางระบบ ไอ ที Multimedia ให้เรา
ค่ะ
อันนี้เป็นเป็น strategic partner ที่เราร่วมกันมาเกือบทุกโครงการนะครับที่ช่วยรังสรรค์ผลงานให้ทาง
ค่ะ ค่ะ
Origin Property นะครับ
อืม
ก็ฝากทางลูกค้าทุกท่านที่
ค่ะ
ให้ความสนใจนะครับกับโครงการ
ค่ะ
KnightsBridge นี้
ค่ะ
สามารถดูรายละเอียดได้ที่นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท
ค่ะ
เค เอ็น บี คอนโด ดอท คอม นะครับ
ค่ะ เค เอ็น บี ดอทคอม
หรือ
ค่ะ
โทร ศูนย์สองนะครับเจ็ดสี่สี่
ค่ะ
สี่สี่สามศูนย์นะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งสามารถ เริ่มจับจองห้องได้แล้วนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ
ค่ะ ค่ะก็ KnightsBridge ก็ถือว่าเป็นหนึ่งหนึ่งโครงการนะคะที่น่าสนใจนะคะถ้าเกิดใครสนใจก็รีบไปจับจองซื้อนะคะเพราะว่าที่สามโครงการที่ผ่านมาก็รู้สึกว่ายอดขายปิดเร็วมากเลยนะคะ
ครับ
ค่ะถ้ายังไงก็รีบๆหน่อยนะคะยังไงก็วันนี้ทางทีมงานก็ต้องขอขอบคุณคุณพีระพงษ์มากเลยนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ